สวัสดีค่ะ สถิติมีไว้ทุบสาวๆไม่โฟกัส แต่บลิ้งยอมไม่ได้ทุ่มสุดพลัง คลิปนี้นะคะเรามาอัปเดตความปังของ BLACKPINK หลังปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Pink Venom ผลงานซิงเกิลแรกจากอัลบั้ม Born Pink ที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาให้ชมกันล่าสุด เรียกได้ว่าทันทีที่มิวสิกวิดีโอถูกปล่อยออกมาก็ทุบสถิติรัวๆ ตามรายงานจาก account ค่ะ New Blink บนแพลตฟอร์ม Twitter เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเผยว่ามิวสิกวิดีโอเพลง Pink Venom สามารถทำยอดวิวบนแพลตฟอร์ม YouTube ทะลุ สิบ ล้านได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาเพียง ห้าสิบสอง นาทีเท่านั้น ทำให้ Pink Venom ค่ะขึ้นแท่นกลายเป็นเพลงของ BLACKPINK ที่มียอดวิวทะลุ สิบ ล้านครั้งเร็วที่สุด ทำลายสถิติเดิมที่ Love Sick Girl เคยทำไว้ก่อนหน้านี้โดยใช้เวลาอยู่ที่ ห้าสิบสาม นาที ขณะเดียวกันในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีค่ะ ช่อง YouTube ของวง ก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง สามแสน คนเลยทีเดียว ทำให้ปัจจุบันณวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบ นาทีค่ะ ช่อง BLACKPink Official มีผู้ติดตามอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน นอกจากนี้ Pink Venom นะคะ ยังกลายเป็นเพลงของศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปที่เดบิวต์สูงสุดในชั่วโมงแรกบนชาร์ต Top หนึ่งร้อย ของเมลอน อยู่ในอันดับที่ สาม สูงสุดในบรรดาเกิร์ลกรุ๊ปสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย และนี่ค่ะก็เป็นยอดสถิติคร่าวๆเพียงบางส่วนของเพลง Pink Venom ซึ่งแอดที่นำมาแชร์ให้ได้ดูได้ฟังกัน หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะมาต่อในคลิปหน้านะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ